สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ชูวิทย์ ถาม ลั่น รัฐบาลเล่นอะไร วันเดียวออกคำสั่งขัดแย้งกันเอง ไล่ไปที่ชอบที่ชอบ ชี้ ไม่ควรทำให้ประชาชนสับสน กลับไปกลับมาวอนทำให้ดีสักเรื่อง หรือไม่ก็ไปที่ชอบที่ชอบ ความคืบหน้าล่าสุด นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตหัวหน้าพรรค รักประเทศไทย โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีที่ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร มีมติให้ผ่อนปรนมาตรการสำหรับสถานประกอบการ ห้า ประเภท แต่ต่อมาสบค ได้สั่งให้ขยายการปิดกิจการ และกิจกรรมที่มีความเสี่ยงทั้งหมดออกไปอีก สิบสี่ วันนั้น นายชูวิทย์ระบุว่าความวัวไม่ทันหาย ความควายเข้ามาแทรก ผมไม่รู้จะเข้าใจรัฐบาลอย่างไรดี เพราะเชื่อว่าแม้แต่รัฐบาลเองก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเสียเท่าไหร่ วันนี้เอาอย่างยังไม่ทันพรุ่งนี้เปลี่ยนซะแล้ว อยู่ด้วยกันแท้ๆ บ่ายกทม.ออกคำสั่งผ่อนปรนให้เปิดกิจการ ห้า ประเภท บรรดาร้านนวด สถานเสริมความงาม เตรียมตัวเปิดร้านกันจ้าละวันด้วยความดีใจ แต่พอคล้อยค่ำ สบค.ประกาศยกเลิกคำสั่งของกทม.ว่า ช้าก่อนยังไม่ถึงเวลา นี่เล่นอะไรกันอยู่ครับ รัฐบาลไปป่วนสังคม ทำไมไม่ทราบ ในภาวะวิกฤตอย่างนี้ ควรจัดการให้สังคมอยู่นิ่ง ทุกอย่างให้รัฐบาลสั่งการเดินไปในแนวทางเดียวกัน ไม่ใช่ภายในวันเดียว อย่าออกคำสั่งขัดแย้ง ยกเลิกกันเหมือนเล่น โป้งแปะ ช่วยกรุณาเลิกทำตัวเหมือนเด็ก แล้วทำงานให้ประชาชนรู้สึกมีที่พึ่งสักหน่อยเถอะ บริหารบ้านเมืองไม่เป็น ก็ทำตัวให้เข้าท่ากว่านี้ การออกคำสั่งใดๆ ไม่ควรทำให้สังคมประชาชนสับสน ขอแนะนำให้รัฐบาลมีแนวทางอะไรแน่นอน สักเรื่อง วัคซีนก็โยนไปโยนมา นี่มาเรื่องทำมาหากินของชาวบ้าน ก็ทำเป็นเรื่องเล่น ไม่มีอะไร ให้ทำหรือไงไม่ทราบ ถึงทำให้ประชาชนเคว้งคว้างกลางทะเล เพิ่งนึกอะไรออกก็กลับไปกลับมาได้ทุกเวลาเช้าสายบ่ายเย็น ให้มันดี สักเรื่องจะได้ไหม พ่อเจ้าประคุณเอ๋ย หรือไม่ก็ไปที่ชอบที่ชอบทีเถอะ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์ทางการเมือง ความยอกย้อนกฎหมาย การเงิน วัดใจภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ ถามว่าความมั่นใจของพรรคพลังประชารัฐที่ว่า ไม่ว่าร่างพรบงบประมาณ ไม่ว่าร่างพระราชกำหนดเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทจะต้องผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมรัฐสภาอย่างแน่นอน เป็นความมั่นใจจากพื้นฐานอะไรในทางการเมือง คำตอบหนึ่ง มาจากผลประโยชน์ที่พรรคร่วมรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทย ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ว่าจะเป็นพรรคชาติไทย มีอยู่ด้วยกัน คำตอบหนึ่ง จากการเมืองผ่านกระบวนการสถิติ ผ่านกระบวนการของตัวเลข เพราะจำนวนของสสพรรคร่วมรัฐบาลมีทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียง ขณะที่ของ หก พรรคร่วมฝ่ายค้านมีเพียง สองร้อยสิบเอ็ด เสียง จุดต่างจำนวน หกสิบหก นั้น ที่สร้างความมั่นใจให้กับพรรคพลังประชารัฐ และเป็นเหมือนกับไฟบังคับโดยอัตโนมัติที่กระทั่งพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์จะแข็งขืนต้านทาน เว้นแต่ถึงภาวะที่พร้อมจะร้องเพลงเดียวกันในการลงมติ กระนั้นระหว่างร่างพรบงบประมาณกับพระราชกำหนดก็กำลังกลายเป็นเส้นแบ่ง อันละเอียดอ่อนยิ่งในทางการเมือง สังเกตหรือไม่ว่าเส้นทางการเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาดำเนินไปอย่างเหลื่อมซ้อน นั่นก็คือร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าสู่การพิจารณาก่อน จากนั้นร่างพรบพิจารณาพระราชกำหนดเงินกู้จำนวน สองแสนล้านบาทจึงตามมา มีความเชื่อมั่นค่อนข้างสูงว่า แม้พรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล จะประกาศคว่ำบาตรร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่พรรคร่วมรัฐบาลก็ค่อนข้างเป็นเอกภาพ เพราะร่างพรบงบประมาณคือเครื่องมือสำคัญ ไม่เพียงแต่จะใช้ในการบริหารราชการแผ่นดิน หากยังเป็นความได้เปรียบทางการเมือง นี่คืออาวุธสำคัญที่พรรคร่วมรัฐบาลจะใช้ในการหาเสียง พลันที่ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านวาระหนึ่งจากนั้น ท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาล บางพรรคอาจจะพลิกผันไปตามสถานการณ์ทางการเมืองได้ นั่นก็คือพลิกผันไปตามกระบวนการรับมือโดยเฉพาะในเรื่องของการฉีดวัคซีนว่าจะมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด
ความคืบหน้าล่าสุด ยุทธพงศ์ถาม ต่อสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว กับวัคซีนโควิด ให้คนไทย อะไรสำคัญกว่ากัน
นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคาม รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และนายจิรพงษ์ทรงวัชรพร สสนนทบุรีแถลงข่าวถึงความล้มเหลวของรัฐบาลในการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า ของรัฐบาล โดยกล่าวว่าในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ รัฐบาลจะประกาศการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับคนไทยทุกคนเป็นวาระแห่งชาติ แต่คนไทยต้องไม่ลืมว่าวัคซีนดังกล่าวนี้ประชาชนไม่ได้รับฟรีๆ แต่มาจากภาษีของประชาชน โดยรัฐบาลได้ขอออกพรกเงินกู้ เมื่อปีที่แล้วจำนวนหนึ่งล้านล้านไปจัดหาวัคซีนมาให้คนไทย ดังนั้นการที่ประกาศฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติ คำถามแรกคือรัฐบาลจะมีวัคซีนแอสตราเซเนกามาฉีดให้กับประชาชนได้ไหม บริษัทแอสตราเซเนกาสามารถส่งมอบวัคซีนให้กับประเทศไทยในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้หรือไม่ หรือฉีดได้แค่วัคซีนชิโนแวค ซึ่งประชาชนไม่เชื่อมั่น รัฐบาลควรเปิดเผยให้โปร่งใสด้วยการเปิดเผยสัญญาให้กับประชาชน ได้ทราบว่าถ้าบริษัทแอสตราเซเนกาผิดสัญญาส่งมอบวัคซีนจะมีค่าปรับหรือไม่อย่างไร ขณะที่รัฐบาลบริหารจัดการวัคซีน โควิดล้มเหลว ประชาชนทั้งประเทศต้องการวัคซีนโควิด แต่เรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลกำลังจะทำคือการนำเรื่องของการต่อสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวออกไปอีก สี่สิบ ปี เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นวาระจร นั่นหมายถึงสัมปทานมูลค่ามากกว่าแสนล้านบาท ผูกพันประเทศไปอีก สี่สิบ ปี มีความสำคัญเป็นแค่วาระจรของคณะรัฐมนตรี ซึ่งตนเองขอยืนยันว่าการต่อขยายสัมปทานไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน และยังมีวิธีการแก้ไขปัญหามากกว่าแค่ต่อสัญญาให้เอกชน รวมถึงในกรณีสัมปทานรถไฟฟ้ายังมีประเด็นอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญด้วยว่าคำสั่งคสช.ที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ถ้าใครนั่งประชุมในครม.และยกมือต่อสัมปทานให้กับรถไฟฟ้าก็ควรคิดในเรื่องประเด็นกฎหมายด้วย นอกจากนี้ในการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วาระหนึ่ง ในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง สอง มิถุนายนนี้ พรรคเพื่อไทยเตรียมขุนพลปราศัยไว้ร่วม ห้าสิบห้า คน ในการอภิปรายชำแหละความล้มเหลวของการบริหารจัดการงบประมาณของรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งยังมีงบประมาณการจัดซื้อเรือดำน้ำอยู่ในแผนงบประมาณ ทั้งที่ประเทศกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตโควิด จึงขอฝากให้กับประชาชนได้ติดตาม รับชมการอภิปราย การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว โดยพรรคเพื่อไทยจะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นแน่นอน วันนี้คนไทยต้องการวัคซีนโควิด มีอาม่าตายเพราะโควิด มีคนไทยนอนตายเพราะโควิด รัฐบาลเคยไปดูไหม รัฐบาลไม่เคยเห็นค่าชีวิตคนไทยว่าสำคัญ แต่รัฐบาลกลับใส่ใจให้ความสำคัญ ผลประโยชน์ของเจ้าสัว ด้วยการพิจารณาสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว เอาเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวาระจร ทั้งที่ยังมีประเด็นคาอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ จึงอยากถามว่าการต่อสัมปทานรถไฟฟ้า กับการจัดหาวัคซีนโควิดให้คนไทยอะไรสำคัญกว่ากัน